สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ ใครที่ชอบทานข้าวโพดต้มแบบเจ๊กุ้งนะคะ วันนี้มีวิธีการต้มข้าวโพดนะคะ ที่สำคัญค่ะ เม็ดยังตึงสวยนะคะ ไม่เหี่ยวด้วยค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้นไม่บูดง่ายด้วยค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เริ่มที่การเลือกเลยค่ะ ต้องเลือกที่ข้าวโพดสดๆใหม่ๆนะคะ อันนี้หวานแน่นอนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าต้มกี่นาทีนะคะ หลังจากเราทำความสะอาดข้าวโพดเรียบร้อยนะคะ ใส่หม้อต้มได้เลยค่ะ หลังจากน้ำเดือดเริ่มจับเวลาได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เราจะใช้เวลาในการต้มข้าวโพด 7-10 นาทีนั่นเองค่ะ สังเกตไหมคะ เวลาเราไปซื้อข้าวโพดกับแม่ค้านะคะ เขาจะจุ่มน้ำเกลือที่หลังใช่ไหมคะ นั่นก็เหมือนกันค่ะ เราจะไม่ใส่เกลือลงไปในหม้อต้มข้าวโพดนะคะ เพราะเกลือนี่แหละค่ะจะทำให้ข้าวโพดของเราเม็ดไม่สวยนั่นเองค่ะ แต่ถ้าชอบหวานสามารถใส่น้ำตาลเล็กน้อยได้นะคะ แต่โดยส่วนตัวของเจ๊กุ้งไม่ได้ใส่น้ำตาลค่ะ เพราะชอบแบบที่ธรรมชาตินี่แหละค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ที่ทำให้เม็ดข้าวโพดตึงสวยไม่เหี่ยวนั่นเองค่ะ หลังจากครบ 7-10 นาทีนะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอให้ข้าวโพดเย็นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ตัวช่วยของเราก็คือน้ำแข็งนั่นเองค่ะ เตรียมน้ำเย็น1ถ้วยนะคะ ให้นำข้าวโพดที่ยังร้อนอยู่นี่ค่ะ ลงไปช็อกในน้ำเย็นได้เลยค่ะ แช่ลงไปในน้ำเย็นแบบนี้เลยนะคะ วิธีนี้นะคะจะทำให้เม็ดเรียงสวยนะคะ เต่งตึงไม่เหี่ยวแน่นอนค่ะ และไม่บูดง่ายด้วยนะคะ หลังจากแช่ในน้ำเย็นนะคะ ให้ขึ้นมาพักไว้ก่อนเลยค่ะ สังเกตดูนะคะ เม็ดตึงสวยจริงๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เตรียมถุงพลาสติกนะคะ ใส่ลงไปในถุงพลาสติกอีกครั้งหนึ่งค่ะ ใส่ไปในถุงพลาสติกนะคะ ตามภาพนี้ได้เลยค่ะ แล้วใส่ในถุงหิ้วอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วนำไปแช่ในตู้เย็นค่ะ ตู้เย็นชั้นปกตินี่แหละค่ะ เวลานำขึ้นมาทานครั้งใดนะคะ รับรองเลยค่ะ เม็ดตึงสวยค่ะ และไม่บูดง่ายด้วยนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ลองดูเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ